สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินในหัวข้อ รักซ่อนเร้นนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะว่าเออมันเป็นยังไงนะคะ มันจะเปิดเผยได้ไหม แล้วตอนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสามารถสลับข้างกันได้อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ สามารถสนับสนุนมาโดยตรงได้เลยนะคะ จะแจ้งสลิปหรือไม่แจ้งอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะออมก็ได้เอาเงินสนับสนุนช่องไปทำบุญบ้างนะคะ เอาไปรักษากระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาบ้างนะคะ แล้วก็ มีในส่วนไหนอีกนะ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ในช่วงนี้นะคะ จะวนอยู่สองอย่าง เพราะว่ากระต่ายออมยังต้องรักษาต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้นะคะยอดสะสมนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดสองแปด บาทนะคะ ก็เก็บเอาไว้รักษาน้องต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ทำอะไรเดี๋ยวจะแจ้งไปที่ชุมชน สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ว่าออมใช้เงินสนับสนุนช่องทำอะไรบ้างที่ชุมชนนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันนะคะ ใครอยากที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่นาหน้าทองนะคะ แบรนด์ Go Angel แปดสิบแปด นะที่ออมใช้เองนะคะ ผลิตแล้วก็มีอย.เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้แถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองอยู่ก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ รักซ่อนเร้นนะคะ มืดไปไหมทุกคน ไม่เป็นไรเนาะ มืดมืดบ้างนะคะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุดิน ขอดูหน่อยค่ะ พลังงานหลักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุดินพลังงานหลัก มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ พลังงานหลักเหรอ อืม อ๋อไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์หรือเป็นคนในสังคม หรืออะไรกันหรือเปล่านะคะ คือพลังงานหลักมันออกแนวแบบ มันเคยแตกหักกัน มันเข้ากันไม่ค่อยได้ มันมีการเอาชนะอะไรกันบางอย่างก็ได้นะ แล้วมันก็แบบเลิกลาหย่าร้าง เย็นชาจืดชืดกันไป นะคะ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้ ความสัมพันธ์อาจจะแบบ on on off off นะคะ เลิกกันแล้ว แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็เลยยังไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะ อืม รักซ่อนเร้นของชาวธาตุ ดินนะคะ หรือมันมีการแตกหักเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดแล้วมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ก็ได้นะ มี มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาแทรกก็ได้ค่ะ อ่ะขอดูนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับดินนะคะ รักซ่อนเร้นเขารู้สึกยังไงกับคุณ เอ่อมีไพ่ชาวพิจิก ชาวกรกฎ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ชาวพฤษภนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง ออมมองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะดู สมมุตินะก็บางทีก็มีความแบบน้อยใจเหมือนกันเนาะกับสถานการณ์เนี้ย ดูอยาก ทำอะไรที่มันถูกต้องเหมือนกันนะ เอออยากจะทำอะไรที่มันถูกต้องมั่นคงเหมือนกัน นะคะเขาก็เลยมีภาวะแบบน้อยๆบ้างน้อยใจดราม่า นะคะแต่เขาก็คงรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะมีความแบบมีความรักมีความผูกพันอะไรกับคุณ นะคะเพียงแต่ บางทีสถานการณ์ลักษณะเนี้ยก็ทำให้เขาดราม่าน้อยใจได้แล้วก็ มีภาวะนอยๆเหมือนกัน เอออยากอยากทำรู้สึกว่าอยากได้ความถูกต้องมั่นคงอะไรอย่างนี้นะคะ อืมอยากได้ความถูกต้องมั่นคงเขาอาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุดินเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เขาอย่างนี้ก็ได้นะเออเขาอาจจะเวลามีเรื่องอะไรมาคุณเป็นคนที่เขาแบบอยากจะปรึกษาด้วยอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ย อืม เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่ซ่อนเร้น เขา รู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่ต้องซ่อนเร้นนี้ อืม เขารู้สึกยังไงพลังงานบอกว่าเหมือนกับตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะอยาก ยังยังต้องการการพูดการคุยอยู่ค่ะ ต่อให้มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องซ่อนเร้นกันแต่เขาก็ยังต้องการการพูดการคุยในบางเคสทำงานด้วยกันเขาก็ยังต้องการที่จะ เอ่อ ร่วมงานกันนะคะเอาเอาเรื่องงานเนี่ยเป็นตัวดำเนิน ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ อืมเอามองว่าต่อให้ซ่อนเร้นเขาก็ยังต้องการการพูดคุยการสื่อสารค่ะ อืมต้องการการพูดคุยการสื่อสาร แสดงว่าเขาต้องการไปต่อกับธาตุดินใช่ไหมรักซ่อนเร้นเขาต้องการไปต่อกับธาตุดินใช่ไหม เขาต้องการไปต่อกับธาตุดินใช่ไหม อืม ออกแนวไม่ได้ยึดติดถือมั่น มีชาวกุมขึ้นมานะคะ อืม เมื่อกี้มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิก ออกแนวไม่ได้ไม่ได้ยึดติดอะไรค่ะ ไม่ได้ยึดติดถือมั่นอะไรก็สบายๆค่ะ นะคะ แสดงคำตอบ แสดงว่าคำตอบที่บอกว่าเขาอยากไปต่อกับคุณหรือไม่ เขาว่าเขาไม่ได้ซีเรียสนะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ยึดติดถือมั่นกับ ว่าจะจะจะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อ แต่เขาต้องการพูดต้องการคุยกับคุณอยู่นะ อืม ไม่ได้ยึดติดถือมั่น เขามองว่าความสัมพันธ์แบบนี้เขาก็ได้อิสระดีเหมือนกัน เออ นะคะ ก็ได้อิสระดี อืม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไหมคะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุดิน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไหม อืม ออมมองว่าเขาดู มีความระแวงในการจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะ อืม เขามีความระแวง มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวสิงห์ เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมีมิตรภาพดีๆผูกพันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยแต่เขาก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดเผยเท่าไหร่ อืม เหมือนยังต้องการที่จะ ควบคุมความสัมพันธ์นี้ไปก่อน ยังไม่ต้องเปิดเผยก็ได้นะคะ เดี๋ยวออมถามให้ว่าทำไมนะคะ อ่ะ ดูซิ ทำไมเขาถึงไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ค่ะ ทำไมเขาถึงยังไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ อืม เหมือนกับติด ติดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวจริงอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมันมันเงียบเงียบมันพักเบรกกันไป นะคะ แล้วเขาอาจจะ รอคอยให้อะไรอะไรมันชัดเจนกว่านี้ก็ได้นะคะเนี่ย คือจริงๆแล้วว่าตัวเขาเองก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเฮ้ยมันมันก็มีความผูกพัน มันมันเหมือนกับต้องมีข้อตกลงร่วมกัน คือเขาบอกว่าฉันไม่สามารถที่จะอยาก เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวฉันเอง ขนาดนั้นหรอก มันต้องอาศัยการตกลงกันที่จะได้รับความชัดเจนค่ะ เออ แสดงว่าเขาก็เป็นคนแฟร์ๆนะคะ ถ้าถามออมนะ อืม เป็นคนแฟร์ๆค่ะ แบบว่าก็ถ้าจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ต้องมีการตกลงกัน อืม แสดงว่าการที่เขายังไม่ได้อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ก็เพราะว่าอะไรอะไรมันคงยังไม่ชัดเจนไหม แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะติดตัวจริงอยู่นะคะ มันมี justice นะคะ เออ ติดติดความสัมพันธ์ของตัวจริงอยู่อ่ะ อืม นะคะ ฉันไม่สามารถบอกได้หรอกว่าฉันน่ะ เอ่อ ฉันไม่สามารถบอกสาเหตุที่แท้ ที่แท้จริงได้หรอกว่าทำไมฉันถึงยังไม่ได้อยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ เพราะมันอยู่ที่คนสองคนต้องมีการพูดคุยกันให้ความชัดเจนกระจ่างซึ่งกันและกันก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ต้องมีข้อตกลงที่ดีลร่วมกันอะไรเงี้ยว่าเราจะชัดเจนกันนะอะไรเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปจ๊ะ รักซ่อนเร้น ชาวธาตุดินเขาจะทำยังไงต่อไปคะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุดินเขาจะทำยังไงต่อไป อืม อาจจะมีอาการหลบหน้าหลบตาบ้างนะ เพราะว่าเขากังวล บางทีพวกคุณที่ต้องซ่อนเร้นกันเนี่ย เพราะว่าสถานภาพทางสังคมอะไรบางอย่าง นะคะ เขาก็เลยออกแนวแบบว่า ก็เลยต้อง เอ้ย คอยหลบหน้าหลบตาซ่อนเร้นตัวเอง หรือสถานการณ์รักทางเลือก มันทำให้เขา แบบว่า เลือกที่จะซ่อนเร้นตัวเองค่ะ จะมีการหลบหน้าหลบตาค่ะ อืม นะคะ จะมีอาการหลบหน้าหลบตาหลบซ่อนตัวตนบางอย่างค่ะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง รักซ่อนเร้นชาวธาตุดินแนวโน้มความสัมพันธ์ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แนวโน้มอาจจะมีการนิ่งหรือสงวนท่าที มีกำแพงต่อกัน นะคะ อาจจะรู้สึกได้เนาะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรคระยะยาว อุปสรรคหนักหนาอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบ ต้อง ต้องอาศัยความชัดเจนหรือต้องมีความ มีการนิ่ง มีจุดยืนที่ชัดเจน มีกำแพงต่อกัน มันก็เลยทำให้แนวโน้มมันจะดูแบบสงวนท่าทีกัน แต่ออมก็ไม่รู้นะคะว่าพวกคุณดันมีภาระ อะไรด้วยกันไหม ลงเรือลำเดียวกัน มีภาระหน้าที่ มีเรื่องราวต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างด้วยกันหรือเปล่า มันเลยทำให้ แฝงนัยยะก็คือมีความมั่นคงบางอย่างอยู่ เป็นความมั่นคงอันเกิดจาก จากสิ่งที่ที่ร่วมกันตรงนั้นก็ได้ หรือเป็นความมั่นคงทางใจที่รู้สึกได้ว่า ต่อให้มันเป็นแบบนี้นะคะ รักซ่อนเร้นแบบนี้ ฉันก็ยังอยากลงเรือลำเดียวกันไปกับเธออย่างนี้ก็ได้ค่ะ อืม แต่ที่แน่ๆแนวโน้มจะค่อนข้างมีกำแพงแล้วก็สงวนท่าทีค่ะ นะคะ อืม มีกำแพงและสงวนท่าทีนะคะ ขอดูหน่อยแล้วกันว่าเราชาวธาตุไฟรู้สึกยังไงกับรักซ่อนเร้นในครั้งนี้นะคะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินรู้สึกยังไงกับรักซ่อนเร้น ที่คุณกำลังเจอนะคะ อืม คุณก็ดู happy ดีนี่นะคะ ชาวธาตุดินก็รู้สึกเออฉันก็ happy ฉันก็สามารถที่จะให้ความสนใจหรือใส่ใจกันในฐานะเพื่อนหรือ friend zone ได้นะคะ คุณรู้สึกยังไง คุณเองก็คงจะรอดูไปค่ะ แต่คุณก็มองว่ามันก็มีความห่างเหินหรือห่างไกลกันเหมือนกัน เช่น คุณรู้สึกได้ว่าระยะทางเนี่ย มันทำให้มีความห่างเหินนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูมีอาการหันหลังให้กันหรือห่างเหินบางอย่างนะคะ แต่ว่าคุณก็ดูโอเค อย่างน้อยๆก็ยังเห็นกันในสังคมอะหรืออย่างน้อยๆก็ยังเป็นเพื่อนกันอะหรือว่าอย่างน้อยๆก็ยังได้เห็นได้เป็นเพื่อนนะคะ ได้เป็นอะสมมติรักทางเลือกเงี้ย อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาว่าคุณดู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  happy กับสถานการณ์อยู่นะคะ อืม แต่ก็ดูจะรอคอยเหมือนกันนะคะ รอคอยอะไรรอคอยความสัมพันธ์ที่มันจะสำเร็จนะคะ รอคอยให้เอ่อสมมุตินะ รอคอยให้พวกคุณได้กลับมาพบมาเจอนะคะ ได้มาร่วมกันอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อความสิ รักซ่อนเร้นชาวธาตุดินเขาอยากบอกอะไรคุณคะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุดินเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง รักซ่อนเร้นชาวธาตุดินเขาอยากบอกอะไร I wish things could be different ฉันหวังว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากเดิมนะคะ I couldn't let you get close to me ฉันไม่สามารถให้เธอเข้าเข้าใกล้ฉันได้มากกว่านี้จริงๆนะคะ I wish I had treated you better นะคะ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลเธอใส่ใจปฏิบัติต่อเธอได้ดีกว่านี้นะคะ The timing just wasn't right for us นะคะ รักผิดเวลาหรือเปล่านะคะ เออ I remember every detail of that day ฉันจดจำทุกๆเม็ดเลย วันนั้นเนี่ยมันต้องมีวันที่พวกคุณซาบซึ้งใจต่อกันนะคะทำให้เขาจำ You were the best thing in my life คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลยนะจ๊ะชาวธาตุดิน I will wait for a sign from you ฉันจะรอสัญญาณจากเธอนะนะคะ I left you because before you could leave me นะคะ ฉันจะทิ้งเธอก่อนที่เธอจะทิ้งฉันอาจเจอคนกลัวเจ็บอีกแล้วนะ I'm so attracted to you ฉันรู้สึกมีแรงดึงดูดมากมายระหว่างเรานะคะ I replay our conversations over and over นะคะ ฉันเล่นบทสนทนาระหว่างเราเนี่ยในหัวไปไปมามาตลอดเลยนะคะ อืม I am grateful for the spiritual lesson นะคะ ฉันขอบคุณสำหรับ การอะไรนะบทเรียนทางจิตวิญญาณ เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากความสัมพันธ์นี้ อืม นะคะ อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ของรักซ่อนเร้นชาวธาตุดินนะคะ ยังไงออมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถโอนเงินมาได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ อยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองณหน้าทองนะคะ ตอนนี้แถมสีผึ้งมาสีผึ้งปัทมังหน้าทอง รายละเอียดก็ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันวันนี้ลาชาวธาตุดินไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย